ทุกคนวันนี้หวยออก เมื่อคืนแม่แซมใบหวยด้วย อย่าลืมซื้อนะ พี่อูสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ให้บอสชวน มากินเร็วๆ บ้านเลขที่เราสองสามแปดทับหนึ่งเก้าหนึ่งที่เนี่ยพูวิลล่า <laughs> เรียกอะไรพนะ บอสนอนอยู่นะคะ กินทุเรียนแล้วไม่ต้องกินข้าวเด้อหกตัวตรงปาดเจ็ดเก้าอันจ้าพี่สมนิดบอก ทุเรียนกล่องเมื่อคืนเป็นทุเรียนจากแม่ขวัญ ใช่แล้วไม่เสียมบอกในสามสองเจ็ดเก้า <laughs> ใช่แล้วพี่นีทุเรียนอร่อยมากทุกคน อยากต้มมาม่ากินอยู่เดี๋ยวอยากสดร้อนๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ มาทีนี้ จะอัปเดตงานให้ฟัง วันนี้เราอยู่ที่บางแสน วันพรุ่งนี้อยู่พระรามสองนะทุกคน เออพี่วันเดี๋ยวแม่แซมเช็คอีกทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะพี่สุ <laughs> จำได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดูกันเด้อ มาทันพอดีพี่ปานีบอก บอสยังไม่ตื่นนะคะ ทุกคนให้แกตื่นบ่าย สี่วันนี้แกได้นอนแค่สองสามชั่วโมง คืนนี้นอนที่นี่นะคะ วันพรุ่งนี้สายๆค่อยเข้ากรุงเทพ เดี๋ยวขึ้นขึ้นบ้านใหม่ที่กรุงเทพเดี๋ยวแม่แซมแจ้งแต่โอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมดแล้วนะคะ เหลือตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์บางอย่างนะคะ เด็กๆไปยโสธรแล้วค่ะ อ๋อหมายถึงน้องนาริตากับน้องโตเกียวใช่ไหม เปิดวงอ่ะตอนแรกบอสจะให้ซีแกมกับลีโอไป แต่ทีนี้อ่า คุยกับบอสโน้ตเมื่อวานบอสโน้ตบอกว่าไม่เป็นไรมันจะมีวันที่ ซีเกมกับลีโอได้มาแจมอยู่แล้ว อ่าเพราะว่า เด็กทุกคนซ้อมใช่ไหมล่ะอ่า แต่ก็ต้องไปแสดงความยินดีกับพี่นนท์นั่นแหละ เพราะเป็นวงที่บอสเราบริหารอยู่แล้วแต่บอสเราติดงานที่นี่ เช็คตั๋วเครื่องบินเช็คอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอสกลับไปไม่ทันเพราะว่าวันที่วันที่สี่มีงานที่จันทบุรี ขอบคุณค่ะ ต่อเติมเพิ่มค่ะด้านหน้าบอสจะทำห้องสองฝั่งเลย ให้เด็กๆเรานอน กำลังเช็คแต่ก็อยากให้เด็กเราได้พักกันเต็มที่ค่ะ บอลน่ารักทุกคน ถ้าไม่แดดแม่แซมอยากลงน้ำอีกอยู่เด้ แม่แซมชอบเล่นน้ำเมื่อคืนก็เล่นน้ำทั้งคืนเลย มากินทุเรียนเร็ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมีคนมาขอ ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเปิดประตูใหญ่ให้หน่อยได้ไหมคะพอดีเอาฉากลอยน้ำมาส่งนะคะ
อ๋อ มันกดตรงรีโมทใช่ไหมคะ เขาเอาฉากลอยน้ำมาส่งเรา อุ้ยรีโมทก็ไม่มีอ่ะอันนี้อ่ะทำไง
ด้านบนซ้ายมือนะคะ
เปิดประตูมันเป็นประตูอัตโนมัติทุกคน แม่หนูสวัสดีค่ะเหมือนเขาเอาพวกฉากอะไรเงี้ยมามาให้ ถ้าไม่แดดแม่แซมกระโดดจริงๆนะ แต่อันเนี้ยดีบอสชอบบอสนั่งบอสนั่งอันเนี้ยนานมาก ซาวน่าบอสแกชอบ อยากให้มีปาร์ตี้คืนนี้กับเด็กๆ บ้านดีบักคักทุกคน อยากกินส้มตำจังเลยอ่ะ คิดว่าบอสน่าจะพาไปกินข้าว แต่เวลานอนอ่ะก็ยังไม่อยากกวนแกนะ แต่ list list รายการมาแล้วตื่นลงมาปุ๊บอ่ะจะได้คุยประมาณห้าหกรายการนี้แหละ ทั้งงานโตเกียวและฟินคลับ และโกกิและน้ำตาล ก็โทรมา ฝากงานไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้มันเมื่อคืนนี้อ่ะน้องไปหรือยัง น้องไปบ้านเก่าไปทุกคนว่า ดมดูก่อน หนึ่งสอง น้องยังไม่ไปบ้านเก่านะ <laughs> ทุกคนสวัสดีแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่แซมมาอ่านเม้นต์ หาแนวกินก่อน สึบ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน เหมาะสำหรับใครจะมาพัก สิบกว่าคนอ่ะ จุได้เลยสิบยี่สิบ อันนี้ไปบ้านเก่ายัง เทสก่อน อ๋อ ไม่มีค่ะ เป็นข่าวปลอมเด้อ เป็นข่าวปลอมค่ะทุกคน สบายใจได้ จานอยู่ไหนคะ
ขออนุญาตนะคะ เราตั้งไว้ข้างในก่อนไหมคะลูก
มันคืออะไรเหรอคะ
มันเป็นเซตสระลอยน้ำค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่นี่นี่
อ๋อ ที่เอาไว้ถ่ายรูปกับ สวยๆเหรอคะ
ค่ะใช่ ทานได้นะคะลูกค้า
อ๋อเขาเอาอันนี้มาให้ทุกคนเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ เลิศอยู่ ที่สวยงามกับสระ หรือว่าแม่แซมต้องลงไปถ่ายรูปสวยๆกับอัน เซตอันนี้ให้เขา เขาอุตส่าห์ทำมาให้ <laughs> บอกบอสโทรตามเบสมาด้วยเหรอ ป๊าด ทุกคน มาพอดีเลย มาค่ะทาง ทุกคนมันเวอร์มาก ถ้าลอยน้ำมันจะไม่จมน้ำตุ๊บป่องหรอคะ อ๋อ นี่ค่ะทุกคน
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเซตอาหารลอยน้ำที่เราถ่ายรูปสวยๆ อุ้ยต้องบอกบอสก่อน เฮ้ยป่ะนี่ มันคือแดดเนาะ ถ้าไม่แดดจะลงไปอยู่ดิ มีแนวกินแล้วทุกคนจริงๆ เจอแน่ เขาให้เอาลงไปลอยน้ำแล้วก็ถ่ายรูป บอสยังไม่ตื่นค่ะทุกคน อยากให้แกนอน แต่แกก็ตื่นมาแล้วล่ะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยตื่นมาเคลียร์อีกทีนึงนะ สวัสดีมาเต้ย อาหารสวยด้วยนะพี่คิม หลอยหลอยพี่แพรว หลอยเทสแม่แซมต้องเป็น คิว ซี นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอาหารบอสปลอดภัยไหมก็เลยแอบชิมเล็กน้อย นี่ เราก็มีข้าวเซตตอนเช้า เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี บอกว่าเบิร์แม่แซมย่ำไหนมิแต่แม่แซมกินข้าว ถ้าเกิดไม่ใช่ตอนกินก็ต้องอาบน้ำแล้วก็ลุยแรงงานแหละ วันนี้มีสองโปรเจกต์สามโปรเจกต์ต้องต้องนั่งเคลียร์กัน ขอชิมก่อน ยังอยู่ โอเค น้องยังอยู่ครบ ไปค่ะ ไปรับประทานอาหารกันทุกคน มาจะมานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วทีนี้ ใครถามอะไรบอกถามมาได้เลย เดี๋ยว ลูกบอสลงมาก็จะให้ดูอันนี้ เราควรจะปิดบ้านเนาะ ชึบ ปิดไปยัง อืม มันไม่ปิด ปิดยังไง บ้านเขาว่าปิดวะ อ่ะ เอาไว้อย่างนี้แหละ มา ปื๊ดทุกคน มา มาเม้นกันใหม่ ดูไปกินไปอิ่มแล้ว ต้องเดินเข้าใกล้อีกไหม ใช่ไหม เดี๋ยวแม่แซมพาทุกคนเดินไปก่อน ประตูรีโมท อืม กดทั้งสี่ปุ่มแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ให้น้องเปิดซาบาอยู่อย่างนั้น ไม่อ่านเลยมาค่ะ พิชลันตา มี โอ้ย เจ้าลงไปถ่ายรูปยังไงอ่ะ เขาจะออกมาให้ย่ามเทียงให้เขาถ่ายรูปย่ามเทียงบอก ตอนบ่าย แม่แซมหอม ขอบคุณค่ะ หัวก็ฟูทุกคน แม่แซมตื่นมาก็ วิ่งมาตู้เย็นกินทุเรียนเลย แม่รีวิวบอสให้ฟังหน่อย เหมือนที่ทุกคนรู้เลย รักรักแกมากเลยอ่ะ แกน่ารัก บอสยังไม่มีแฟนเด๋ มันเดินไปปิดไม่ได้มันเป็นประตูรีโมท บ้านสวยมากจริงๆค่ะ พี่ต้นไผ่ขอบคุณนะคะสวัสดีน้องแป้งล่ำ ปีใหม่บอสไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม อ่า ต้องดูคิวก่อนเพราะว่า ตุลาพฤศจิกาธันวาน่ะ แน่นเอียดเลยตุลาเราเปิดวงวันวันที่แปดใช่ไหม ในเดือนนั้นเหลือทั้งหมดยี่สิบสองวันแต่เรามีทั้งหมดยี่สิบสี่คิวยี่สิบห้าคิว ในเดือนตุลา ขอบคุณค่ะพี่กุ้ง ขอบคุณค่ะพี่หลุย รู้จักน้องปออ่ะเป็นรุ่นน้อง น้องปอน่ารักเป็นรุ่นน้องไปมาหาสู่กัน ส่งนางงามส่งงานเจ้าสาวส่งงานอะไรอย่างเงี้ยให้กัน บาสมันเป็นคนน่ารักเป็นลูกแม่แซมนี่แหละแม่แซมชวนนางมาทำงานที่ฟินคลับทุกคน นางเป็นคนเก่ง แล้วก็ประสบการณ์นางอ่ะทำเรื่องออนไลน์ทำเรื่องอะไรเงี้ยเก่งมากติ๊กตรง ติ๊กต็อก แล้วสายงานของนางที่ทำมาแล้วแล้วแบบเขาเขามีประสบการณ์ที่เขาทำแล้วมัน success อ่ะ ก็เลยมาช่วยตรงนี้ดูยาดมฟินแฮงสิดูการตลาดนางทำ อยู่ดีก็ได้ไปไลฟ์กับพี่วินวางแผนอะไรเงี้ยนางเก่งนะ สวัสดีค่ะพี่ชลิน ต้องรอดูสนุกแน่นอนคอนเสิร์ตเดี่ยวน้องสแตม เดี๋ยวแม่แซมเช็คนะหมามาจีน บอสลูกแก้วก็เป็นเพื่อนกันกับบอสนะคะทุกคน อ๋อพี่เชอ พี่เชออันลูกสาวพี่เชอจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเด้อ อันลูกสาวพี่เชอจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเด้ออย่าลืม เช็คว่ามีคุยรายการไว้ เราออกสี่ห้ารายการของ Workpoint แล้วนะทุกคน เป็นอะไรที่เลิศมากที่ได้รับการตอบรับและ เป็นกระแสในการโปรโมทน่ารักมากขอบคุณทุกคนเลยนะคะ พี่แกนทะเลสวัสดีค่ะ ไม่ค้างแล้วใช่ไหม น้องนอนที่บ่อวินค่ะ ได้เลยพี่เชยเดี๋ยวแม่แซมจะบอกเด้อ ขอบคุณค่ะพี่พลอย เด็กๆเรามีงานเดี่ยวเข้ามาเรื่อยๆเนาะสแตมแอนนี่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก ขอบคุณทุกคนเลยที่เห็นศักยภาพของเด็กเอาเด็กเราไปม่วนจอยเด็กทุกคนเก่งหมดเลยมีของในตัว ได้เลยไม่ลืมพี่เชิญนะคะเดี๋ยวแม่แซมส่งให้ ไม่ได้กลับขอนแก่นแล้วค่ะเพราะว่า อ่าเช็คตารางแล้ววันนี้ใช่ไหมเราอยู่บางแสนพรุ่งนี้เราอยู่ที่พระรามสอง แล้ววันที่สี่เราอยู่ที่จันทบุรีเลยกลับไม่ได้ <laughs> เจ๊กาย ได้เลยพี่เบนชาชาเราต้องเจอกันแน่นอน ขอบคุณค่ะ เอาตอนแรกว่าสิต้มมาม่า ก็ได้กินของเซเว่นอันของมื้อคืนเนาะ <laughs> วันที่สี่ตอนเช้าอ่ะเราจะเป็นงาน True Fashion Show เป็นอีเวนต์นะคะของบอสนิยมยีนอยู่ที่โรบินสัน เป็นเป็นเปิดเป็นกลุ่มเปิดค่ะพี่พี่เชอดูได้เลย อ่ากลุ่มปิดตอนนี้ของเรามีวันที่แปดเปิดวงนะ อ่าเป็นงาน True วันที่สี่ของนิยมยีนนะคะโรบินสันจันทบุรีแล้วตอนเย็นมาคอนเสิร์ตต่อที่มหาชัยเอ้ยไม่ใช่มหาชัยฉะเชิงเทราพอฉะเชิงเทราเสร็จก็กลับขอนแก่นเลยค่ะ ใช่แล้วพฤศจิกาน้องยูริไปถ่ายซีรีส์ กินได้อีกแน่นอนค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะวันที่แปดเปิดวงพี่เชอร์พี่เกดกับพี่ยอบอกว่าแกจะมา แต่คนจะต้องเยอะมากๆมากๆแน่เลย แน่ มากินข้าวนะแปดศูนย์ เขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเลยอะแต่ไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปยังไงแต่น่ารักมาก น้องเบสเป็นคนใส่ใจรายละเอียดนะ ไม่ใช่เฉพาะบอเดฟคนรอบข้างอย่างเงี้ย เหมือนซื้อกับข้าวนะก็ซื้อเผื่อแม่แซม ไอ้น้องอ่ะคิดว่าแม่แซมอ่ะจะไป เพราะว่า แบบแม่แซมอ่ะตอนอยู่กับเบสใช่ไหมตอนมาถ่ายใช่ไหม ก็จะเป็นคนที่แบบแม่น้องเบสก็มากับทีมงานเขาใช่ไหมก็แบบ แม่กินข้าวหรือยังเอาอะไรบ้างก็สั่งข้าวให้เขาแม่กินข้าวเสร็จแล้วต้องมีผลไม้นะก็สั่งผลไม้ให้เขาแม่ผลไม้เสร็จแล้วก็ต้องมีของหวานนะก็สั่งของหวานมาให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยคิดว่าแม่แซมต้องชอบกินแน่เลยเพราะฉะนั้น วันนี้บิ๊กมาหาฉันฉันต้องสั่งกับข้าวไว้เยอะๆสั่งไว้เผื่อแม่แซมปรากฏว่าแม่แซมไม่ได้ไปแม่แซมมัวทำชุดกับทำต่างๆเคลียร์รายการแล้วก็งานอีเวนต์ไงก็เลยไม่ได้ไป น้องก็เลยฝากบอสมาบอกว่าฉันอุตส่าห์ซื้อกับข้าวมาคิดว่าแม่แซมจะมาด้วยอะไรเงี้ยน้องน่ารักมาก สวัสดีทุกคนเลยนะ เจ๊ไก่แม่กับโนเกียเป็น เพื่อนร่วมงานกัน นิสัยคล้ายๆกันนะเพราะเป็นคนที่เอาใจใส่คนรอบข้าง เจ๊ไก่เจ๊ไก่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่จอย ขอบคุณค่ะพี่อาร์ตี้ ไม่ได้กุกกิ๊กกับใครเลยค่ะพี่มดคิดถึงพี่มดมดวันที่สองอ่ะอยู่ที่กรุงเทพนะแถวพระรามสองน่าจะนอนกรุงเทพสองสามอยู่กรุงเทพ ใช่แล้วค่ะเปิดวง รอดูโชว์น้องเด้อพี่เชอ ได้กับข้าวเซเว่นของบอสเมื่อคืน <laughs> ทุกคนเขามีอันนี้มาให้สวยๆได้ แอบลุ้นบีบีใช่ไหมนี่ เขาบอกว่าให้เอาลงไปลอยถ่ายรูปในน้ำ แม่แซมเจออันนี้หรือเปล่าซิบอเฮดอัน ของเขาจมน้ำหมดเหรออุ๊ยพูดคำว่าอันนี้ไม่ได้เหรอ พูดได้ไหม น่าทานจริงๆฝากทำช่อได้เลยค่ะพี่เชอเดี๋ยวแม่แซมจัดการให้นะเดี๋ยวทักหานะ ทั้งเปิดวงและคอนเสิร์ตเดี่ยวเนาะ พี่เชอน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ รอบอสตื่นนั่นแหละแต่แกจะลงมาไหมเดี๋ยวจะบอกได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่แซมทักไป เดี๋ยวจะเอาไปลอยน้ำถ่ายให้เขาค่ะ ไม่ได้ไปทะเลกับลูกๆค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพาบอสไป ที่พักสวยนอนสบายมากค่ะพี่ภูมิ มีหกห้องนอนอ่ะ นอนคนละห้องเลย มาแค่สี่คนเอง แต่แม่แซมนอนข้างล่าง ได้ จะพาบอสไปเติมสีผม ไปเติมโคนผม นอนดึกอยู่ค่ะเมื่อคืน เมื่อคืนบอสไลฟ์สดเล่นน้ำ <laughs> เสียใจไหม <laughs> มาเดี่ยวคุมวงคุมเด็กๆซ้อมวงใหญ่อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ใช่แล้วค่ะ พี่มามาจิน แต่เมื่อแม่แซมคิดว่าก็น่าจะคุ้มอยู่นะ น่าจะคืนคืนละสิบห้ามั้ง <laughs> พี่โบบี้สวัสดีค่ะ เราจะได้เจอกันกับแบรนด์โซวันที่สองเนาะ นัดพี่เล็กที่พระรามสอง เปิดวงมีแขกรับเชิญค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ ได้เลยเจ๊ไก่ เทสตัวอย่างแล้ว บอสเคาะแล้ว บอสกับลูกเคาะ ทั้งบอสบิ๊กและบอสยูริ อันนี้สำหรับบอสสำหรับผลิตภัณฑ์นะ เคาะแล้ว เตรียมตัวสั่งผลิตตอนนี้เหลือแพ็กเกจค่ะกำลังออกแบบกันว่าจะเอาอันไหนที่โอเคสุด อันนี้หมายถึงสินค้าน้องยูรินะ ที่ไปเกาหลีกับพี่เล็กอะทุกคน กินข้าวกับบ๊อบเบิร์ด ทุกคนรอชิมได้เลย อ๋อเขามีโยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตธัญพืชแล้วก็เดี๋ยวแม่แซมให้ดูทีละเมนู อันนี้เป็น โยเกิร์ตธัญโอ๊ย มันกลับกล้องไปข้างหลังได้นี่นา เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ทำยังไงพี่ก้อง โอเค นี่ อันนี้เป็นโยเกิร์ต ผลไม้ ช็อกโกแลตและผลไม้โอ้ยมีบลูเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ สลัดแซลมอนหนึ่งชิ้นกับน้ำสลัดญี่ปุ่น คุกกี้เวเฟอร์ไหนดูซิเวเฟอร์กรอบไหมนะต้องชิมให้บอสดู อืม น้องอีกนิดนึงน้องจะไปแล้ว อันนี้ค่ะ นี่ เขาให้เอาไปลอยน้ำ และเชื่อไหมว่าอันนี้จะเลิศสุด นี่ค่ะ น้องนัตตี้กับเลขาเขาซื้อมาไว้ให้ เขาบอกว่ายังไงต้องมีการซดร้อนแน่นอนพะนะ บ้านดีไหมทุกคนดีเนาะ ฉันก็อยู่แบบเหงาๆทุกคนอยากฟังเพลงบอ แม่แซมจะพาไปฟังเพลง เอากลับมาลอยในป่าบ้านเราได้บ่พะนะเจ๊ไก่บอก พี่ก้องกลับ โอเค ทุกคน เปิดทีวีก่อน <coughs> ยุค